สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะครับผมวันนี้อยู่กับเซลล์ใหม่นะครับผม KUBOTA MU ห้าเจ็ดศูนย์สอง นะครับผม สภาพก็ใกล้เคียงกันนะครับ วันนี้มารีวิวแล้วก็เปรียบเทียบนะครับผมทำไมถึงราคาต่างกัน สภาพต่างกันไหมชั่วโมงงานเท่าไหร่ นะครับ วันนี้มาไขข้อสงสัยของลูกค้านะครับ ราคาต่างกันมากไหมราคาใกล้เคียงกันนะครับผม KUBOTA MU ห้าเจ็ดศูนย์สอง คันนี้นะครับผมคันฝั่งซ้ายมือของผมนี่เองนะครับ คันนี้ถ้าเป็นสติกเกอร์ตรงนี้นะครับ จะเป็นประมาณปีห้าหกสามขึ้นนะหกสองสามคันนี้ก็จะประมาณ ปีหกสี่หกห้านะครับไม่เกินหกหก ประมาณนี้นะครับผมหกสี่หกห้าไม่เกินหกหก นะครับคันนี้อยู่ประมาณปีหกห้านะครับผมเพราะว่าชั่วโมงห้าร้อยสภาพสวยมากๆนะครับผม ก็ผมรีวิวเต็มจะเป็นเครื่องดีเกียร์ดีนะครับลูกค้าขับนี่แบบว่าเสียงเสียงหวานเลยครับ ใบมีดก็เต็มนะครับ ทุกอย่างก็คือ ดีเลยนะครับลูกค้าดีเลย เพราะว่าชั่วโมงงานน้อยนะครับ mark เดิมจุดเดิมนะครับเนี่ยครับอย่าง ลูกค้าเห็นไหมครับนี่ อย่างซีลนะครับซีลยังไม่เคยเปลี่ยนนะครับซีลยังไม่เคยเปลี่ยนเลย นี่ครับ mark เดิมทุกจุดเลยทุกจุดเลยนะครับผมเดี๋ยวพาเดินนี่อย่างล้อก็ไม่เคยถอดนะครับล้อหลังยางมากับ อ่ายางเดิมมากับรถเลยนะครับดูท้ายดูอะไร ดูเพลาวิดีโอ แน่นแน่นปักเลยครับลูกค้า เพลาวิดีโอน่าจะไม่ค่อยได้ใช้งานนี่ดูใบใบคันนี้มากับรถนะครับ ใบยังเต็มเต็มอยู่นะครับผมเต็มเต็มอยู่เลย โครงสวยนะครับผม โครงสวย นี่ยางสวยนะครับยางดอกลึกด้วยนะครับลูกค้านี่ ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับยางดอกลึกมาก นี่ครับผม ภาพรวมๆนะครับผมเดี๋ยวขัดสีเก็บงานนิดหน่อยก็สวยเลยครับเก็บสีปากมีดนะครับเปลี่ยนน้ำมันเครื่องเช็คน้ำมันให้นะครับผมให้ ทีมงานเช็คให้ทุกอย่างนะครับผมตรงไหนไม่สวยอย่างตรงนี้ครับลูกค้าบอกไม่สวยเดี๋ยวผมให้ ทีมงานเก็บให้นะให้ช่างเก็บให้ตรงนี้ไม่สวยนี่ครับนี่สีถลอกเดี๋ยวผมเก็บให้นะครับผมเดี๋ยวผมเก็บให้มันสวย นะครับผมปากใบมีดก็พ่นสีนะไปถึงคานเลย นะครับที่ทำแบบนี้เพราะว่าอยากให้ลูกค้าเข้ามาดูเดิมๆนะครับผมลูกค้าจะได้ว่าอ๋อเป็นประมาณนี้อย่างนี้แบบนี้นี่เองนะครับนี่ตรงไหนไม่สวยจุดไหนไม่สวยนะครับผม เดี๋ยวเก็บงานให้นะครับ ตรงนี้มีรอยคราบนี่ครับเป็นคราบน้ำที่ออกจากท่อก็จะเช็คให้นะครับผมสำหรับคันนี้นะครับผมก็เป็นรถเงินสดนะครับผมทำคลิปแยกไว้เดี๋ยวผมจะติดคลิปไว้ใต้ลิงก์ให้นะพยายามจะติดคลิปไว้ใต้ลิงก์ให้นะครับลูกค้าจะไม่ได้สับสนนะครับว่าเหลือคันไหนบ้างคันไหนอยู่บ้างจะเป็นประมาณนี้นะครับคันต่อมานะครับผม KUBOTA MU ห้าเจ็ดศูนย์สอง นะครับผมคันนี้เป็นสติกเกอร์นูนแล้วนะครับลูกค้าเนี่ย ความแตกต่างนะครับ เมื่อกี้เป็นสติกเกอร์เรียบ ตรงนี้จะประมาณปี หกสี่ หกห้า ขึ้นนะครับ คันนี้น่าจะประมาณปี หกหก คันนี้นะครับ เดิมๆนะครับผม mark เดิมทุกจุด ซีลยังไม่เคยเปลี่ยนนะครับ คันนี้เดิมๆเลยนะครับ ทางร้านนะครับผมเก็บทุกอย่างให้เช็ครั่วเช็คซึมนะครับผมเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับ ผมเช็คทุกอย่างให้พร้อมใช้งานนะครับรับประกันให้ด้วยนะครับ ลูกค้าทุกท่านนี่ครับ อย่างก็ดอกใกล้เคียงกันครับ ประมาณ เจ็ดสิบห้าถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันนะครับสำหรับคันนี้ พอวิดีโอใช้งานมานิดหน่อยนะครับ อาจจะเป็นใช้งานเป็นตัดหญ้ามากกว่านะครับเพราะว่าไม่มีคราบน้ำคราบสนิมเลยนะครับ ผมรถเป็นรถที่แบบไม่มีคราบน้ำคราบสนิมเป็นรถงานไร่นะครับ เต็มระบบเลยคันนี้นี่ครับผมดูทั่วทั้งคันคันนี้ชั่วโมงงาน หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบเจ็ด ชั่วโมงงานประมาณนี้คันนี้วางดาวเริ่มต้นที่ ห้าหมื่น บาทนะครับ ดูนี่ครับมาร์คสียังสดอยู่นะครับนี่สียังสดเดี๋ยวเก็บรวมๆให้ก็สวยขึ้นไปอีกนะครับผมนี่ครับตรงไหนไม่สวยตรงนี้เป็นด่างเนี่ยครับเก็บให้ ขอที่ทำประมาณนี้ก็คือให้ลูกค้ามาดูเดิมๆก่อนนะครับ ลูกค้าจะได้ตัดสินใจได้ว่าอ๋อประมาณนี้เป็นประมาณนี้แบบนี้นะครับผมก็ประมาณนี้ครับคร่าวๆภาพรวมนะครับมีรถมากกว่า หนึ่งร้อย คันให้ลูกค้าได้เลือกดูเลือกชมนะครับผมไม่ว่าจะเป็นKUBOTAยันมานิวแลนด์จอห์นเดียร์แมสซี่เนี่ยครับคีบก็มี สอง คัน รถตักมีอยู่ สอง คันเหมือนกันนะครับผมประมาณนี้ครับทีมงานดีเอ็มเตอร์และเซลไมขอตัวลาไปก่อนนะครับผมขอบคุณที่ติดตามและรับชมนะครับผมขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ